laykhrampodcast เสียงที่เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีครับผมนายจำลองกันธาแก้ว วันนี้ จะมาเล่าถึงเรื่องประเพณีบวชลูกแก้วหรืองานปอยสางลองนะครับ ประเพณีบวชลูกแก้วหรือเจ้าไทยใหญ่ ฮ้องว่าประเพณีปอยสางลองมักจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ โดย จัดประมาณ สามถึงห้า วันนะครับเป็นประเพณีทางพุทธศาสนาที่จัดให้ ลูกหลานละอ่อนป้อจายนะครับ ที่มีเชื้อสายไทยใหญ่อายุตั้งแต่สิบสองปีขึ้นไปนะครับ ป้าว่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่บางอำเภอนะครับ ซึ่งคำว่าปอยนะครับก็หมายถึง งานหรือประเพณีนะครับ แล้วก็คำว่าสางแปลว่าน้อย หรือผู้บวชเป็นสามเณรแล้วก็ลาสิกขาเป็นภาษาไทยใหญ่นะครับส่วนคำว่าลองหรืออาลองนะครับก็แปลว่า ราชทายาทนะครับ การ ก่อนการจะจัดประเพณีปอยสางลองนะครับเจ้าบ้านก็จะจัด ทำกำหนดการเพื่อ เชิญเจ้าบ้านหรือบุคคลที่สนิทคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ส่งส่งคนไปบอกบุญตามบ้านต่างๆที่เปิดห้องกันว่าตกเทียนนะครับก็โดยการนำเทียนไปแจก แล้วก็บอกกำหนดการ ผู้ที่ได้รับเชิญนะครับก็ จะไปร่วมงานแล้วก็นำของใจหรือว่าสตังค์นะครับไปช่วยเจ้าภาพ ตามกำลังศรัทธานะครับ เมื่อถึงวันงานนะครับ เริ่มโดยการโกนผม แล้วก็ ของสร้างรองนะครับโกนผมของสร้างรอง ฮือเหลือแต่คิ้ว นะครับฮือเหลือแต่คิ้วอย่างเดียวนะครับ แต่นะครับแต่งหน้าแต่งหน้าทาปาก สวมใส่เครื่องประดับที่มี ค่าครับว่าจะเป็นสร้อยคอกำไล แหวนนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าโพกศีรษะหรือว่าโพกหัวคาดหัวนะครับ แบบชาวพม่านะครับ พร้อมกับเสื้อนะครับเสื้อ เชิงครับเสื้อเชิงงอนนะครับปักปักดิ้นไหมนะครับ นุ่งโจมกระเบนนะครับนุ่งโจมกระเบน แบบงดงามนะครับแล้วก็คาดแอวด้วยเข็มขัดเงินนะครับผู้ที่ เป็นผู้อุปสมบทนะครับ ฮือสร้างรองนะครับก็จะฮ้องว่า จองจองรองนะครับจองรองนะครับอันนี้ก็นี่เป็นผู้ที่ พระอุปสมบทฮือนะครับเป็นฮ้องว่าจองรองนะครับ แล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยปฏิบัติดูแลอย่าง น้อยนะครับอย่างน้อยสามคนเป็นห้องเป็นฮ้องว่า ตาแบสางรองนะครับ ตะแบสางรองนะครับนี่คือปีเลี้ยงนะครับ ในวันแรกของงาน ซึ่งเริ่มพิธีนะครับในเวลาเจ้ามืด โดยมี ปีเลี้ยงนะครับจะนำสางรอง ไปซ่อนนะครับไปซ่อนเพื่อนะครับเป็นการเรียกเงินจากเจ้าภาพ นะครับ เมื่อได้เงินมาแล้วนะครับก็จะนำสางรองนะครับขึ้นขี่คอ แล้วก็แห่ ในขบวนพิธีนะครับ โดยนำม้าโดยนำม้านะครับโดยนำม้า เปล่าหนึ่งตั๋ว นะครับเดินนำขบวน ซึ่งถือ นะครับซึ่งถือกันว่าเป็นม้าสำหรับ เจ้าเมืองนะครับ ขี่นำไปทำพิธี การกุศลนะครับขบวนแห่สางรอง จะบรรเลงด้วยก้องฉาบกองนะครับ แล้วก็ ตาแบะสางรองนะครับ จะเต้น ตามจังหวะเพลงนะครับโยกสายไปมานะครับเพื่อสร้างความสนุกสนาน คืนเพลงนะครับ นำขบวนแห่ไปตามสถานที่ สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ เจ้าอาวาสหรือญาติผู้ใหญ่ ที่รับศีลรับพรนะครับ เพื่อรับศีลรับพรนะครับ ในวันที่สอง อ่าก็ขอฮ้องว่าวันแห่ครัวลูนะครับอ่าวันแห่ครัวลู หรือวันแห่เครื่องปัจจัยไทยทานถวายพระสงฆ์ อ่าไปตามถนนต่างๆตะแบสางลอง ต้อง คือสางลองขี่คอนะครับแล้วก็ใจ ล่ม ตีทาสีทองนะครับหรือว่าจ้องทาสีทอง อ่าหรือตีห้องกันว่า อ่าล่มนะครับล่มล่มทีคำนะครับล่มทีคำ อ่าถือกำหรือว่าบังแดดนะครับอ่าห้ามบ่ฮือเท้าแตะพื้น เปรียบเสมือนสางรองนะครับอ่าเป็นราชทายาท อ่าช่วงแมลงครับก็จะมีพิธี อ่า คำขวัญนะครับความขวัญแล้วก็สวดคำขวัญ เพื่อให้ เห็นถึงบุญคุณของบิดามารดานะครับ หลังจากนั้นนะครับผู้ที่ สนิทกันนะครับก็จะเข้ามาอวยพรแล้วก็พบปะสังสรรค์กันที่บ้านนะครับ แล้วก็มาในวันที่สามนะครับหรือวันลู ถือนะครับถือเป็นวันสำคัญนะครับเพราะเป็นวันที่จะต้องนำเครื่องไทยทานถวายแด่พระสงฆ์นะครับ แล้วก็อาราธนาศีลและเปลี่ยนการแต่งกายจากชุด ลำลองนะครับ อ่าเป็นชุดเป็นผ้าไตรนะครับอ่าเข้าเป็นสามเณรอย่างสมบูรณ์ นะครับอ่า มักบวชเป็นระยะ นะครับเวลาสิบห้าวัน นะครับไปจนถึงหนึ่งเดือน จึงจะซึกออกมานะครับ ประเพณีบวชลูกแก้วหรือ ชาวไทยใหญ่นิยมจัดขึ้น อย่างใหญ่โตนะครับ บางคนนะครับใช้เงินที่สะสมไว้นะครับเป็นเวลาหลายปีเพื่อเพื่อที่จะจัดงานได้นะครับเพราะมีความเชื่อว่านะครับ เป็นงานพิธีซึ่งจะได้บุญกุศล ที่ยิ่งใหญ่ ต่อตนเองและก็คนในครอบครัวตัวเองนะครับ นะครับปัจจุบันงานประเพณีบวชลูกแก้วหรือปอยสางลองนั้น ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับ เป็นมรดกวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเป็นหลักฐานและก็สำคัญของชาติและก็ส่งเสริมให้ คนในชุมชนเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวนะครับของตัวตน แล้วก็เป็นการปกป้อง คุ้มครอง มรดกทางวัฒนธรรม นำไปสู่ความเข้าใจนะครับแล้วก็ เห็นคุณค่า ในความแตกต่างทางวัฒนธรรมทั้งในระดับประเทศและระดับสากลนะครับ สำหรับ เรื่อง บวชลูกแก้วหรืองานปอยสางลองนะครับก็ จบโดยแต่อีนะครับขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงจังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช laykhrampodcast ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม